สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไฮไฮยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rags to Riches นะคะ กับน้องเมลอนนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการเปิดบริษัทของเรานั่นเองนะคะ ให้น้องเมลอนนะเป็น ซี อี โอ ตัวน้อยนิดนะคะ ทำเงินจากการเปิดบริษัทวาดรูปขายรูปนะคะ ให้ได้เงินถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านในเกมซิมนะคะ โอเค อ่า ตอนนี้ก็ให้น้อง เอ่อตอนนี้น้องซักผ้าอยู่นะคะ โอเค ขั้นตอนแรกเนาะ เดี๋ยวให้น้องนะคะมาสร้างสโมสร อืม ก่อตั้งสโมสรนะคะ ชื่อว่า อ่ะ นี่นะคะคือชื่อ <laughs> พาล่มจมนะคะ โอเค ที่นี่เนาะ นี่ก็คือที่นี่ที่บ้านเรา โอเค ต่อไป ความต้องการใช่ไหมคะ เพิ่มระเบียบหลักที่ต้องการความยอมรับใช่ไหม โอเค ขอเวลาเลือกกันนะคะ โอเคค่ะ บริษัทของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะให้เขาวาดรูปอย่างเดียวเลยนะคะ นอกนั้นก็ห้ามหมดเลยนะคะ ห้ามคุย ห้ามนู่น ห้ามนี่ ห้ามนั่น ห้ามโทรทัศน์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาเลือกคนเข้า อ่า สโมสรของเรานะคะ ก็จะมีผู้หญิงคนนี้ เอาผู้หญิงคนนี้ดีกว่า แล้วก็ อืม คนนี้นะคะ คนไหนดี อยากได้ผู้หญิงก่อนอะ อืม อืม อ่ะ ไปคนนี้แล้วลองผู้ชาย อ้าว คนนี้ดูดีอยู่นะ ว่าไป โอเค ครบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราได้เลือกสมาชิกของเรานะคะ มีคุณ เอ่อ เราจะเรียกง่ายๆว่าคุณ เอ็ม นะ แล้วคุณ เค คุณ เอส คุณอลิสนะคะ แล้วคุณ ออย อ่า โอเค ปึ๊บ อ่า เรายัง อ่า เราจะเลือกรูปภาพนะคะ เป็นรูป รูปอะไรดีคะ รูปศิลปะ เออ go อ่า ตอนนี้นะคะ บริษัทเราก็พร้อมเปิดแล้ว เดี๋ยวให้น้องเมลอนนะคะ ตอนนี้ตีสองเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเรารอตอนเช้าก่อนนะคะ เราก็จะมาเปิดบริษัทกัน ตอนนี้เราสร้างบริษัทของเราแล้ว ซี อี โอ ตัวน้อย น่ารักไหมคะ น้องน่ารักมากเลยนะ เนี่ยดูดิ เออ อ่า รูปภาพนะคะ เนี่ย ที่น้องวาดไว้นะคะ มีแต่เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเนี่ย อู้ ขายตั้งสี่พัน ขออนุญาตขายเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ขายได้เท่าไหร่คะ สามร้อยกว่าบาท ไม่เป็นไร โอ้ตอนนี้น้องมีเงินห้าหมื่นแล้วนะคะทุกคน
Benarla.
น้องมีเงินห้าหมื่นแล้ว แล้วก็มีในนี้นะคะ ลืมให้ดูเนาะ ลืม เอ่อ อยู่ใน อ่า อืม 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 อยู่ในนี้นะคะ มานี่ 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 นี่ อ่า ตอนเราเล่นนะคะ ไม่ได้อัดเนาะ น้องได้วาดรูปนะคะ เป็นกิจกรรมชิ้นเอกขาย สองพัน กว่าบาททุกคน เนี่ย เห็นไหม เป็นรูปแครองแครอทนะคะ น่ารัก แล้วขายได้หลายบาทด้วยอ่ะ จริงๆ เวอร์มาก โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้านะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลา อ่า จะหกโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดบริษัทของเรากันนะคะทุกคน โอเค
Savar.
แต่แบบ รู้สึกตื่นเต้นอยู่นะ เพราะว่าแบบไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวให้น้องมาปรุงอาหารก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงอาหารให้พนักงานเราด้วยนะคะ นี่งานสังสรรค์ไปเลย แปด แปดจานนะคะ โอเค น้องวาดรูปเสร็จแล้ว ขายเท่าไหร่คะ อ้าว ยังไม่เสร็จเหรอ ขาย อ๋อ เสร็จแล้ว ขายตั้งเจ็ดร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขายออกไปก่อน เออ โอเค น้องทำอาหารอยู่นะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดบริษัทกัน อี พี นี้อยากให้ได้สักแสนสองแสนก่อน เออ แบบพอเป็นแนวทางนะคะ เพราะเราก็ไม่เคยเล่นเนาะ อ่ะ อยากจะบอกว่าวิวดีมากๆเลยนะคะ บ้านใหม่ของเรานี่ เป็นวิวทะเลนะคะ สวยมาก ดูสิ สวยมากนะคะ วิวทะเลของเรา อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด มาเปิดการชุมนุมเลยค่ะ หกโมงเช้าแล้ว โอเค การชุมนุมได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ พวกเขาก็จะเดินเข้ามาในนี้ใช่ปะ แล้วก็จะมาวาดรูปกันถูกไหม นี่มาแล้วนะคะ คนแรกใครอะ
Gaza. But no.
ใครอะ อุ๊ย มาถึงเขาก็เดินตรงไปเลยนะคะ คุณอลิสนะคะ อืม โอเค ยินดีต้อนรับค่ะ คุณอลิส มาคนแรกเลย มาถึงก็ หอม หอมใช่ไหมล่ะ
Noah.
สงสัยเขาหอมนะคะ เราทำอาหาร นี่ มาถึงพนักงานเราก็จะมาเข้ามาวาดรูปกันนะคะ นี่มาอีกคนแล้ว มาอีกคนแล้ว นี่ เดินตรงไปละ เดินตรงไปแล้ว เดี๋ยวนะ คุณคะ คุณ ฉันให้คุณมาวาดรูป
Habare.
ไม่ได้ให้คุณมาชวนเขาคุย
Noomfra. Ubnate Unga.
เดี๋ยวเหอะ มันบอกไม่ได้ด้วยอ่ะ
Aha.
Boy. Pleva.
Huh?
โอ้ยมันบอกไม่ได้ด้วย
Eh, sure, sure.
นี่ไงสโมสรใช่ไหมคะ
Tumba Krimbao.
Aha. Oh. Oh.
ไม่ต้องไม่ต้องลูก ไม่ต้องไปคุยกับเขา ให้เขาวาดรูปไปนะคะ
Zakuni. Your
นี่อะไรอ่ะ มักกะโรนี
Chalif.
Kalingo.
Hispaniba Welm.
โอเคเก็บไว้นะคะ แล้วก็
Har.
เก็บไว้ตู้เย็น
Oh, Pator, Patal,
Muchi Peachy.
and breath.
อ๋อ น้องตกใจคนอื่นเขา
Uchimi Geza.
อื ม
Oh, and Balfwifagwas.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ล่มจมนะคะ <laughs> เข้าสู่บริษัทล่มจมของเรา โอเค
Tumba Krabao.
อ่า มีคนมาไหว้ข้างนอกด้วยนะคะ เราตั้งอันนี้ไว้ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เนาะ นี่
Gibby Nardu.
คุณคนนี้มาถึงเขาก็ไม่วาดรูป
Ha, Crazo.
เออ เดี๋ยวเรียกทุกคนมาหยิบไปกินด้วยนะคะ อาหารมื้อ
Mixta.
มื้อแรก โอเค
Miss
Rubara.
Looks like Bama.
Dalopa Bruhana.
Payun.
ฉันให้ทุกคนมาวาดรูปนะ
Sure.
เออ อาหารก็ทำให้กิน ให้คุ้มค่าแรงหน่อยดิ เออ นั่นแหละ แล้วเขาก็มาหยิบไปกินกันนะคะ
Sarpava Bara.
แต่ทำวางไว้เนาะ นี่ โอเคค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราให้ทุกคนนะคะ มากินอาหารก่อนเนาะ อันนี้คนที่มาคนแรกนะคะ เขามาวาดทิ้งไว้ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปวาดรูปกันต่อ นี่ ไปละ
Axawa.
ไปละ นี่นะคะ
Kiba Glar.
คนนี้ทำงานดีมากทุกคนเนี่ย พนักงานคนนี้
Flume. Apollo
คือดีอ่ะ คือดีจริงๆอ่ะ สามีเราต้องไปทำ อ่า ไปทำงานแล้วนะคะ
Nur Chibadoo.
เนี่ย ไอคนที่มันนั่งคุยกันเนี่ย น่าไล่ออกปะ
Bar Nokoi.
ไปช่วยกันทำมาหากินหน่อยสิ เนี่ย อ๋อ
Ah.
รูปนี้ก็ยังไม่เสร็จ คนนี้ก็ทำ เฮ้ย คนนี้ก็โอเคอยู่นะคะ คนออยนะคะ คนออยกับคุณออยเหรอ
Timsy.
ออยเลตเหรอ คุณออยเลตกับคุณอลิสนะคะ โอเคเลยอะ แบบโอเคจริงๆอะ
Huh?
มาถึงก็วาดรูปเลยนะคะ เนี่ย ดูคนที่เหลือดิ คุย คุย
Wimp, Saquinario.
ฉันควรไล่คุณออกไหม ฉันไล่คุณออก
Hey,
เอาคนนี้ออกไปนะคะ
Yambala.
Nepa.
รู้สึกเป็นภาระ
Norwo Grob.
อืม
Bo
Ah.
ไล่ออก ไล่ออกจากล่มจม
Chongabi.
เออ
Shabashu.
Wamba Voy Yaba.
มา
Larkin Moosh. Himna.
โอเค ไล่เขาออกจากล่มจมนะคะ
Yebu. Long
โอเค
Bazar.
ใครที่มันคุยจะไล่ออกให้หมดเลย อ่ะ น้องไปเก็บ เขาวาดรูปเสร็จละ นี่ก็วาดรูปเสร็จละ
Gorba.
อ้าว ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
Oh,
เนี่ย เขายังวาดรูปไม่เสร็จเลยค่ะ ไปไหนอะ เดี๋ยวให้โทรมาทำงานอย่างหนักเลยนะคะ
Levite Bors.
อ่า ของน้องก็เสร็จแล้ว นำเข้าช่องเก็บของนะคะ
Bonji. Grinza.
คนนี้เขาจะไปไหน
Uh-huh.
Yeah. Bosa.
อ่าทุกคนคะนี่นี่นี่เขาเอ๊ะ
Aha.
Oh,
คนนี้ก็ไม่ยอมทำงานเลยนะคะเราจะไล่
Sporza Floridi.
Biba Desu.
ออกค่ะคนที่ไม่ยอมทำงาน
Dibu Plebo.
Baroda. So. Ah.
Maline.
Oh, Kinsporza. Oh.
โอเค เราจะไล่คนที่ไม่ทำงานออกนะคะทุกคน
Grenada. Soy Dimpus.
คนคะ ฉันขอไล่คนออก คุณไม่ทำงาน คุณเอาแต่ป่วนเพื่อนร่วมงาน คุณเอาแต่คุยอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
Gaba Gaba Pomeray Guas.
เออ แล้วเราก็กลับมาวาดรูป
Conflibo.
Ha.
Chargo Munda!
เออเออ
Yabi Horn!
ต่อว่าไปลูก เออ เออ
Deroy.
ดี สวย go ออกไป
Ah.
<laughs> โอเค วาดภาพทิวทัศน์นะคะ เดี๋ยวให้น้องวาดภาพทิวทัศน์ หนูอย่าไปชวนเขาคุยสิลูก ในนี้มีแค่สองคนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็ต้องมีคน เดี๋ยวคนนั้นก็มาวาดต่อละมั้ง
Oh.
โอเค เดี๋ยวเรามาหาคนเข้าสมาชิกเพิ่มนะคะ อยากเอาผู้หญิงละ ตอนนี้อยากเอาผู้หญิง คนนี้หน้าตาแปลกๆ แต่เอามาเหอะ อืม เรา อืม คนนี้ไม่เอา คนนี้นะคะ กับคนหน้าตาแปลก โอเค มาเลยลูก นักล่าค่าหัวนะคะ ยืนยันความซื่อสัตย์
Meow.
เออ ฮะ
Oh.
ได้เงินมาฟรีหนึ่งร้อยหรอ ความภักดีเป็นสิ่งที่ดีหัวหน้าของโทมัส แล้วข้อเสนอและมอบโบนัสโบนัส อ๋อ ได้รับเงินโบนัสนะคะ หนึ่งพันบาท ว้าว สามีเราเก่งสุดๆเลยเลยค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่นะคะ เก่งมากๆ
Chirobi.
อ่า ตอนนี้พนักงานเรามีอยู่แค่สองคนที่ทำงานอยู่นะคะ คนนี้ก็หายไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้เขาวาดรูปพวกนี้กันเสร็จ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราเริ่ม
Maya?
อืม ไงดี ไหนให้เขาวาดรูปไปเรื่อยๆดีคะ ตอนนี้เรามีสองภาพนะคะ
Huh. Smibara Watanini. Robi. Flazzle.
อ่ะ ตอนนี้นะคะ
Degenzi Kimbalaya Zumona Sero.
คุณอา คุณอลิสนะคะวาดรูปเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะนำเข้าช่องเก็บของนะคะ
Wamba Boy Saquinario. Befite Shamagra.
โอเค
Grinoy.
Paliba. Suba. Mimla.
อ่ะ คนนี้ก็เสร็จแล้ว นำเข้าช่องเก็บของนะคะ ของเราก็เสร็จแล้ว ก็นำเข้าช่องเก็บของเหมือนเดิม
Lloyd. Ooh.
โอเค เนี่ย สองคนนี้คือทำงานดีมากๆเลยนะคะ โอเคเลยอ่ะ อืม
Wixinia.
No.
อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ
Zirkuni Zorsa.
เผื่อเขาหิวกันเนาะ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้
Wambavoy Yambalala.
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องวาดรูป
Sandale. Lindsay Nurska. Benos.
ผลตอบแทนนะคะ อันนี้เราอยากได้ที่เกี่ยวกับการวาดรูปอ่ะ มีไหมคะทุกคน นี่นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้ได้ สี่ร้อย แล้วเราก็มาซื้ออันนี้กันนะคะ
Nibahana.
Uh-huh.
The Genzi Kimbalaya
Grinoy.
เป็นการ ที่เป็นเริ่มแรกที่เปิดบริษัทแล้วมัน
Ramonas Arrow. Yadava.
เขาเรียกว่าอะไร มันวุ่นวายทุกคน แล้วคนเหลือแค่สองคนอ่ะ ดูดิ
Lula.
เนี่ย คนนี้ถามว่าเขามาถึงเขาก็วาดรูปนะ
Hubi.
พอเขาวาดเสร็จแล้วเขาก็ไปคุย
Zane.
เดี๋ยวไม่มีใครคุยกับเขา เขาก็มาวาดรูปเองแหละทุกคนดูทรงละ
So. Blahoyatha.
ไม่ต้องไปคุยกับเขาหรอก
Naba.
Arvini.
Oh, Fusion
มันมีปุ่มแบบห้ามคุยไหม
Usharkuyo.
Sporza Farib.
คะ
Yathruya Rolshba. Quexenos. Nisa Faba.
โทมัสก็ยังไม่กลับบ้านเลย
Rekalulu Sakpanario.
เดี๋ยวเซตนี้เสร็จเดี๋ยวเราให้เขากลับบ้านนะคะ
Befete Pelka.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจบจบการชุมนุมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พนักงานของเรากลับบ้านไปก่อน เออ เดี๋ยวเราให้เงินคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นค่าแรงเนาะ มันให้ได้ไหมคะ เรา อืม นี่ไง มอบของขวัญมิตรภาพนะคะ ทำได้ไหมอ่ะ เฮ้ย
Uh,
เอ้า
uh, Bonza.
แป๊บหนึ่งสิป้า กดไม่ได้นะคะ กดที่เขาไม่ได้ ไม่รู้ทำไม ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวให้เขากลับไปก่อน อ้าว นี่นะคะ เขาวาดรูปเก็บ อ่า เราก็จะนำเข้าช่องเก็บของเนาะ
Oh,
โอเค
uh, Jane?
วันนี้นะคะ เปิดบริษัทวันแรกเราได้มา เอิ่ม
Uh-huh.
อ่า จากที่เราวาดรูปด้วยนะคะ เราก็จะมี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สิบรูป เออ โอ้ วันนี้โทมัสได้มา สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาขายกันนะคะ อ่า ลากเข้าไปเลย ขายหน้าบ้านนี่แหละทุกคน เผื่อแบบมันโอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสต็อกกันนะคะทุกคน โต๊ะสินค้านะคะ สามีเรากลับบ้านแล้ว โอ้ยวิตกสุดๆไปเลย โอเค สต็อกนะคะ โอเค แล้วก็ โต๊ะขายของค่ะ เริ่มการขายเลย อืม ขึ้นราคาไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่จะขายได้ไหม เพราะว่าทางบ้านเราอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะมีพวกสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ย เอาไว้ให้เด็กๆเล่น ไม่รู้ว่าจะมีคนไหมนะคะ ไม่งั้นเราก็ต้องไปขายที่เดิมอ่ะ เอ้า ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทุกคนค่ะ มีคน มีคนชาวเมืองมาซื้อด้วยทุกคน
Sure.
Frenzy.
อ๋อ อันนี้เพิ่งรู้นะทุกคน
Lucci.
ถ้า ถ้า
Bomb.
ถ้าแบบ
Lunkez.
เออ
Yakana.
เอออ๋อ
Oh.
ถ้า
Dabao Saba.
เราเปิดขายของใช่ไหม เขาก็จะมาที่บ้านเราเหรอถูกปะ
Shorg.
เข้าใจถูกไหม
Mushy peachy. Shippy Shefflet. Yum Flub. Stulane.
อ่า เดี๋ยวเราจะขายรูปภาพไปเรื่อยๆนะคะ
Oh.
อืม พี่สาวคะ พี่สาว พี่สาว เอิม สนใจรูปภาพรูปไหนไหมคะ คุณพี่สาว
Zomba Grace.
อุ้ย คนนี้ดูเซเลบมากเลยอะทุกคน เนี่ย มีคนมาเรื่อยๆเลยนะคะ อุ้ย มีคนซื้อ มีคนซื้อไปแล้วนะคะ
Huh?
Jarjuk.
เออ เอ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ เออ เพิ่มรูปภาพเข้าไปนะคะ เอ้ย ไปอีกพันหนึ่งนะคะ ไปอีกพันหนึ่งล็อตนี้เราจะได้เท่าไหร่ ล็อตนี้เราจะได้ถึงแสนไหม เรายัง เรารู้สึกว่าครั้งแรกของการเปิดบริษัทนะคะ มันยุ่งยากแล้ว รู้สึกว่าวาดรูปขายเองจะดีกว่าเนาะ เออ อ่า มีคนมาอีกแล้วนะคะ อ่า ผู้ชายเรามา อุ้ย เขาเดินมาจูบๆเรานะคะ เออ
Ulak. Fanjip Sandfish.
Neeps.
Huh?
อ่า เขากลับไปดูทีวีละ
Now. Yeah.
Uh-huh.
อ่า
Shisna.
พี่ชายคะ พี่ชายซื้อสักรูปไหมคะ พี่สาว รูปนี้รูปพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่สวยๆ
Upate.
เอาสักรูปไหมคะพี่
<laughs> Deroy. Uh?
เอาสักรูปไหมคะ
Ha ha.
ฮัลโหล งั้นเราจะตั้งราคาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เราจะเริ่มการขายจากการ อุ๊ย ทุกคน นี่ตัวอะไรอะ มันตัวอะไรอะ
Uh.
หมาป่าเหรอคะ น่ากลัวมากเลย มีไฟด้วยอะทุกคน
Huh.
Gabafa.
Oh. Nah.
Gabafa.
อ่า ออกไปอีก สองพัน นะคะ ตอนนี้เรามี ห้าหมื่นแปด ว้าว โอ้ว้าว สต็อกเลย โอเค แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เองมันต้อง อ๋อ เขาจะ เขาจะแบบ เผย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว พอเราขายใช่ไหม แล้วเขาก็จะวาร์ปมาที่นี่ใช่ไหมเพื่อมาซื้อของของเรา
Imanu Benaku.
อุ้ย เขาเพิ่งรู้ทุกคน เ ขาดูโง่มากเลย
Oh, no.
<laughs> อ่า คุณพี่สาวคะ ช่วย ช่วยหนูซื้อสักอันไหมคะคุณพี่
Ha! Go up, Shane.
มีแต่อันสวยๆนะ
Milan.
พี่ชายคะ ช่วยหนูซื้อได้ไหมคะ
Shub. Zomba Grace.
ช่วยหนูซื้อหน่อย อ่า สักรูปสองรูปก็ได้ค่ะ
Voice Moik form.
Yibs. Oh.
The Barrow Elbow.
เขาจะซื้อเราไหมคะ ทำไมเขาคิดนานจังอะ
Ooh! Jabini Shoob.
อ๋อ
Zomba Grace.
เขาไม่ซื้อหนูอะลูก
Peachy Peachy.
อ่า มีคนมาเรื่อยๆเลยนะคะ
Sheepy Shefflin. Ah.
Wafatub Fiboza.
Ha ha.
Basamu Yabans.
สามีเรามา
Adunka Walake.
เราอยากหาเงินได้สักห้าแสนนะคะ
Angles.
ตอนแรกอยากมี ตอนแรกเราต้องเก็บสักล้านหนึ่งใช่ไหม รู้รู้สึกว่ามัน
Patola?
มันแบบ อืม
<laughs>
เกินเอื้อม อุ้ย ออกไปอีกรอบนะคะหกร้อยกว่าบาท
Ah, Nopsa.
So.
อืม ถ้ามันครบล้านเร็วๆ เราก็อยากมีทายาทแล้วก็เล่นต่อ
Hoopate.
ช่วยช่วยซื้อหน่อยค่ะ จะหมดแล้วค่ะคุณพี่
Sakluma.
โอ้โห
Hey, Brad.
ช่วยซื้อหน่อย
Huh.
ช่วยซื้อหน่อ ย
Oh boy. Ah.
อ่า ออกไปอีก สองพันสองร้อย นะคะทุกคน ตอนนี้เรามีเงิน หกหมื่น
Moisa moiful.
กว่าบาทเลย โอ้โห ตอนนี้น้องง่วงง่วงน้องแต่ยังไม่สุดนะคะ
Peachy peachy. Jabini shoe.
น้องง่วงแต่ยังไม่สุด เริ่มกันขายค่ะ อ่า มีคนมาแล้วนะคะทุกคน อ่า พี่ชายคะช่วย เออ พี่สาวช่วย ช่วยหนูซื้อสักอันไหมคะ พี่สาว คุณป้า
Oh.
ช่วยหนูซื้อได้ไหมคะ
Sakluma. Oh.
เอาเขาไม่เอาอ่ะ
Yep. Uh.
อ่า พี่คนนี้นะคะ ซื้อไปพันสี่
Stevie.
อันนี้ขนาดตั้งราคา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
Jarnoof.
ออก ออกเฉยเลย ออกเฉยเลย
Huh.
ขออีกรูปได้ไหมคะ โอเค น้องไม่ไหวแล้ว น้องไม่ไหวแล้ว น้องง่วงมากนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเลิก เลิกก่อนเวลา รูปพวกนี้นะคะ เราก็จะมาขายแบบนี้เลย นี่ ได้สามร้อยนะคะ สองร้อย เจ็ดร้อย รูปนี้เจ็ดร้อยเลย โอเค อู้ บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ มีเงิน เนี่ย ถ้าเงินของน้อง น้องเมลอนนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ เราจะไม่เอาไปรวมกับเงินสินสอดของน้อง อ่า โทมัสเนาะ ตอนนี้นี่น้องก็เก็บเงินได้ประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นสิบหมื่นลีออนนะคะ ต่อไปเป้าหมายเราก็เป็นสองแสนใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนเออ เฮ้ย โอเคอยู่นะว่าไป โอเคค่ะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ใคร อุ๊ย น้องนอนด้วยกันค่ะทุกคน อี พี นี้ไม่สวีทวิวกับสามีเลยนะคะ แต่เขาก็เดินมาจุ๊บๆเราเนาะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ อ่า สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย